สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเสียบยอดกุหลาบนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการปลูกกุหลาบ ก็อยากจะเปลี่ยน ยอดอยากจะได้สีใหม่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆ เลยไปชมกันเลยครับ ครับขั้นตอนการเสียบยอดกุหลาบครับ ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็มีพลาสติกสำหรับพันตานะครับ แล้วก็มีดนะครับ แล้วก็ เชือก แล้วก็ถุงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกรรไกรต้องเตรียมไว้ในเรื่องของต้นไม้นะครับ แล้วก็ตอ กุหลาบนะครับตอกุหลาบ เราต้องเตรียมมานะครับตอที่ปักชำก็ได้ครับเอาเลือกเอาที่แบบถ้าจะเหมาะสมดีๆ ก็คือต้องไม่แก่แล้วไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ เพื่อ ต้นกุหลาบจะได้ มีการเจริญเติบโตแล้วก็อยู่ได้ทนนานนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะใช้ ยอดของกุหลาบนะครับเลดบาคาร่านะครับ ที่เขาให้เรามาทำนะครับ ก็ วันนี้เราจะใช้ ยอดอันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาเตรียมตอก่อนนะครับ เตรียมตอเราจะใช้ตออันนี้ นะครับ แล้วก็ ตัดกิ่งที่แตกออกเลยนะครับ ตัดออกเลย เสร็จแล้วก็มาดูความสูงนะครับ ดู ส่วนที่เหมาะที่สุดนะครับ แล้วก็กะเอาประมาณเอานะครับ ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดเลยครับ ตัด แล้วก็ตัดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแก่ไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก ยอดที่เราจะเสียบนะครับ วันนี้เราเอายอดดอกเลย นะครับ ก็ จะตัดเอาประมาณนี้นะครับ ประมาณ สัก3 ตาก็พอนะครับ แล้วก็ เอาใบออกเลยครับ ใบออกเลยนี่ประมาณนี้สัก3 ตา ก็ ตัด อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ประมาณ3 ตานะครับนี่3 ตา นี่ตาเหมาะเลยนะครับกำลังที่ เหมาะที่จะเสียบยอดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ตาได้ยอดแล้วนะครับ ก็ มาทำการ นี่ครับประมาณนี้เราก็กะประมาณนี้เลย แล้วก็ผ่าเลยครับ ผ่า เราต้อง ยืน อันนี้ให้เห็นชัดๆแล้วก็ผ่านะครับ ผ่าลงไปประมาณ2 เซนนะครับ ประมาณ2 เซน นี่ครับ ประมาณ2 เซน ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาปาด ยอด ให้เป็นปากฉลามแล้วก็ดู หน้าที่เราจะปาด ก็กาประมาณนี้ ปาดเลย จะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาเสียบ โดยใช้มีดแหวะ แผลที่เราจะเสียบ เมื่อนำได้แล้วนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับให้เปลือกชิดด้านใดด้านหนึ่ง มีแหวะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็จะเสียบไปประมาณนี้นะครับ ให้ชิดไปด้านใดด้านหนึ่งของเปลือก จะชิดด้านนี้ก็ได้หรือชิดด้านนี้ก็ได้ แต่ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งของเปลือกนะครับเพื่อ จะได้เปลือกจะได้ประสานนะครับ แล้วก็ พันได้เลย พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนครับ ก็พันพลาสติกจากด้านล่างขึ้นด้านบน ให้แน่น เมื่อสุดตรงแผลนะครับแล้วก็ไฟลง แล้วก็พันลงอีก ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็นำถุงที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยกลับข้างถุงหน่อย เพื่ออย่าให้ถุงพองจะได้ไม่เกิด เหงื่อ ไม่เกิดเหือที่จะทำให้ ยอด ชื้นและเน่าได้ ก็จับให้ดีนะครับ ก็ ทำการ อบ เพื่อกันยอด คายน้ำมากเกินไป เป็นการอบไว้ แล้วก็ใช้เชือกรัดครับ อย่างนี้ แล้วก็คอยเวลา ดู ยอดเขาจะแตกออกมาประมาณ1สัปดาห์ นะครับ เสร็จแล้วเมื่อยอดแตกสมบูรณ์ดีแล้วเราก็ ค่อยๆเปิดถุงแล้วก็นำไปปลูกได้นะครับ ในช่วงนี้ก็คือต้องคอยไปก่อน นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนของการเสียบยอดกุหลาบนะครับ เพื่อ เปลี่ยนสีสันของดอกใหม่ หรือว่าจะเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่สำหรับคนที่ ชอบกุหลาบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกกุหลาบนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ